สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งสับปะรดนะคะ สับปะรดคันที่สองนะคะ ของคุณแม่ยุพาวดีนะคะ ที่มอบให้พวกเราชาวช้างนะคะ รถนี้รถคันนี้เราจะเน้นช้างตกงานนะคะ ช้างที่ยังไม่ได้ค่ะ
แล้วก็กับช้างที่ยังไม่ได้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะทำเป็นกองละสองร้อยต้นเหมือนเดิมค่ะ
ก็เหตุผลที่มาแจกตรงนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกแล้วก็ข้างบนอาจข้างบนแฉะแน่นอนนะคะเพราะว่า
แฉะค่ะเปื้อน อาจจะทำให้สับปะรดเปื้อนค่ะ ขี้โคลนค่ะ
ค่ะเปื้อนดินแดงนะคะ ก็เลยเอาเปลี่ยนสถานที่ที่จะแจกนะคะ ก็เลย ขอยืมสถานที่นะคะ คนในหมู่บ้านนะคะ เพื่อลงสับปะรดนะคะ
สับปะรดนี้ก็มาจาก พัทยานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ
อันนี้เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนใช่ไหมคะคุณแม่
จานหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนค่ะ นี่ตันนะเราหนักหนู
ค่ะ
ขับรถนี้ ยี่สิบเกือบยี่สิบตัน
เกือบยี่เกือบยี่สิบตันค่ะ รวมรถค่ะ
ครับ
ค่ะ
รวมน้ำหนักรวมน้ำหนักรถก็เกือบยี่สิบตัน
หักไปแล้วก็ประมาณสิบตันกว่า
ประมาณสิบตันกว่าค่ะ ก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะได้กี่เชือก ก็แบ่งกองละสองร้อยค่ะ ถ้าแบ่งน้อยกว่านี้ก็น่าจะได้กินไม่กี่วันค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าจะได้กี่กองแล้วเราก็จะใส่ชื่อไปให้ครบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือรอบนี้ก็จะแบ่งให้ช้างตกงานด้วย แล้วก็ให้
สามหนุ่มของเรา เพราะว่า
สามหนุ่มของเรา แล้วก็ให้ช้างที่ครั้งก่อนที่ยังไม่ได้นะคะ
ไม่มีหญ้า
ที่สับปะรดหมดก่อนนะคะ
น้องพลอยก็ยังไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
น้องพลอยที่อยู่ติดบ้านพี่เป๊ปซี่ แล้วก็พลายเงินก็ยังไม่ได้ คนที่มาช่วยลงเรา
อันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่นะคะวันนี้ มาลงตรงนี้แทนนะคะ เนื่องจากเมื่อวานฝนตกแรงนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ เมื่อวานนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยคิดว่าข้างบนน่าจะแฉะนะคะ ยิ่งหน้าฝนนี่คือ รถจะเป็นสีแดงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแดงนะคะ แล้วก็เป็นโคลน
เราก็จะเก็บไว้ให้พี่หนุ่มตรงแรกนะคะ ล็อกแรก
ล็อกแรกนะคะ ให้กับพี่หนุ่มโก้พี่คำน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า หญ้าของเราหมดแล้วค่ะ สามเชือก
สับปะรดก็น่าจะหมดแล้วนะคะ วันตอนนี้นะคะ นี่ก็เป็นคันที่สองของคุณแม่ยุพาวดีนะคะ ที่มอบให้นะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ยุพาวดีนะคะ ที่ช่วยเหลือพวกเราชาวช้างนะคะ ตู้สับปะรดมาสองคันรถสิบล้อนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีค่าหญ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยค่ะ แล้วก็ไปซื้อหญ้านะคะ
น่าจะไม่มีหญ้าขายหรอกองุ่นน่าจะมีแต่อ้อยช่วงนี้
ใช่ค่ะ
หญ้ามันขึ้นไม่ทัน
นี่ก็บริเวณนะคะ ที่เอาลงนะคะ กว้างมากเลยนะคะ
เป็นบริเวณสวนของเจ้าของสับปะรดเจ้าของรถสวนสับปะรด
ค่ะ ก็มีคนมาช่วยลงด้วยนะคะ ก็จะแบ่งสับปะรดเขาไปด้วยนะคะ ก็คือช่วยตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ
ดูสับปะรดเสร็จเราจะพาไปดูพี่หนุ่มด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ลงสับปะรดเราจะพาไปดูพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ที่
ที่ที่สนับสนุนสับปะรดให้ช้างตกงานที่วังทะลุจ้าขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
สนับสนุนสับปะรดให้เรานะคะ ค่ะ อ่อนตัวนะยาย
ยึดมั่นฝันยืน
ก็ส่วนที่เหลือเราก็จะรอควานช้างกลับมาจากตัดหญ้านะคะก็จะมาขนเอาค่ะ
อ้อย อ้อย
ตัดอ้อยค่ะ
ค่ะก็มีบางส่วนนะคะที่ไปตัดอ้อยนะคะ
จ้า
เราก็ลงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้พี่หนุ่มสุรินทร์ที่บ้านยี่สิบหลังด้วยนะคะ หนึ่งตรงนะคะ ตอนนี้ก็ลงได้ประมาณยี่สิบกองใช่ไหมคะ
ยี่สิบกองค่ะ
วันนี้ก็จะได้ทั้งหมดยี่สิบเชือกนะคะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะกับ ทางนู้นค่ะด้วย
ค่ะ รวมกับ พี่หนุ่มพี่โก้ พี่คำน้อยก็กลายเป็นยี่สิบห้าเชือกนะคะ
ค่ะ นี่นะคะส่วนที่เหลือ
นี่ก็เป็นส่วนที่เหลือนะคะ ที่เอาไปให้สามหนุ่มนะคะ แล้วก็จะแบ่งให้
ว่า ใส่กระดุมให้ค่ะเนาะ
จะแบ่งให้พี่ เอ้ย พี่เป๊ปซี่ใช่ไหมคะ
ค่ะพี่เป๊ปซี่กับปู่ทองใบค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะค่ะ
แล้วก็ พี่ปูทองใบ
ก็ คุณพ่อจะคอยช่วยเราตลอดกับนาคันนะคะเรื่องช้างเราก็ขาดไม่ได้นะคะเราต้องแบ่งให้ทุกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะ สับปะรดของคุณปูรุนก็เหลือนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็แบ่งให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณปู่ทองใบใกล้จะตกมันแล้วนะคะ
แน่บริสิบลัน
เอ้ยใกล้จะหายตกมันแล้วนะคะ
แน่บริสิบลัน
ก็กินอะไรได้ปกติแล้วนะคะ ก็อีกไม่นานก็คงจะหมดนะคะ
ค่ะเรา
สับปะรดนะคะ
เพลงเตานะไป
เราก็จะ
ก็เลยแบ่งให้นะคะ
เรื่องเรื่อง
พาไปดูพี่หนุ่มกันต่อเลยนะคะ นะคะสับปะรดที่แบ่งไว้นะคะ
ค่ะ
ยัดอันนี้ไม่
ได้ยี่สิบกว่ากองนะคะ ก็เน้นช้างตกงานนะคะรอบนี้ ค่ะ ก็ขอให้คุณแม่ยุพาวดีนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ขอให้ซีร่ำรวยนะคะ ขอให้รวยมีเงินมีทองเงินทองไหลมาค่ะที่ช่วย
ค่ะและขอ F และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยค่าอาหารพวกเรามานะคะตลอดนะคะ
ค่ะที่ช่วยเหลือ อาหารช้างตกงานค่ะ
ที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะคะ ค่ะ
นะคะตอนนี้เราก็เอาสับปะรดลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นของ สามหนุ่มนะคะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาพี่หนุ่มไปหาคุณหมอ
ครับ
ไปตรวจไปเช็คสุขภาพประจำปีนะคะ อ่าก็จะให้คุณภูเกตขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมที่ส่งสับปะรดมาให้สามหนุ่มครับผมขอขอบพระคุณมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
อืม ค่ะก็เป็น
อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เป็นสับปะรดจากคุณแม่ยุพาวดีนะคะ แล้วก็ รวมถึง เอฟ ซี ที่คอยช่วยเหลือพวกเราตลอดมาโดยตลอดด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า เชือกนะคะ ก็สาม บ้านหลังนี้ก็สามหนุ่มนะคะ สามกองไปแล้วนะคะ แล้วก็อีก ยี่สิบ ยี่สิบสองกองนะคะ ข้างล่างนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่หนุ่มไป
ไปตรวจสุขภาพครับรอปู่รุนอยู่ครับผม
ไปเช็คสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะ
รอคุณปู่อยู่ ครับผม
แล้วพี่โก้คะคิดว่าจะออกได้ไหมคะ
มันออกไม่ได้หรอกพี่โก้ออกไปหาหมอไม่ได้
พี่โก้กลัวหมอนะคะ ออกไปไม่ได้นะคะ
ครับผม
กลัวหมอกลัวเข็มนะคะ เพราะว่าเขาเคยมีเหตุการณ์ฝังใจนะคะ เกี่ยวกับคุณหมอนะคะ ก็คือ เคยถูกหลอกให้ไปฉีดยานะคะ ตั้งแต่นั้นมาก็พี่โก้ก็
ไปไม่ได้เลย
กลัวหมอมาโดยตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาไปเขาอาจจะไปอาละวาดได้นะคะ
ครับมันความปลอดภัยมันมีน้อยครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนอยู่กับควานเก่าก็คือควานเก่าเขา พาพี่โก้นะคะ หลอกไปฉีดยาในเกยนะคะ ตั้งแต่นั้นมาพี่โก้ก็ ไม่ชอบหมอเลยนะคะ
เข้าหมอไม่ได้เลยครับผม
กลัวเข็มด้วยนะคะพี่โก้ ตัวใหญ่นะคะแต่กลัวเข็มแต่พี่หนุ่มก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะพี่หนุ่มก็ไม่ได้กลัวหมอนะคะ ไม่ได้เกลียดหมอนะคะ ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะ ก็เลยพาพี่หนุ่มไปนะคะ
ครับพาพี่หนุ่มไปตุเชือกเดียวครับผม
วันนี้ ก็จะพาไปดูกันนะคะ ว่าพี่หนุ่มหนักกี่กิโล สูงกี่ สูงเขาเรียกว่ากี่เซนหรือกี่เมตรคะ
กี่เซน กี่เมตร
อ๋อ กี่เมตรนะคะสำหรับช้างเรียกว่าเมตรนะคะ แล้วก็จะไปดูน้ำหนักของพี่หนุ่มกันนะคะ ว่าน้ำหนักกิโลนะคะ ก็จะปีหนึ่งก็จะเช็คสุขภาพหนึ่งครั้งต่อปีใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ นี่ก็คุณปูรุนมาแล้ว เสร็จแล้วก็จะพาพี่หนุ่มนะคะ
ปู่มาแล้วครับผม
ไปเช็คสุขภาพต่อนะคะ ส่วนพี่โก้ก็คงให้คุณหมอมานี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คุณหมอมานี่นะคะ แต่ว่าคุณปูเกตจะเป็นคนเข้าไปเช็คเอง คุณหมอเข้าไม่ได้แน่นอนนะคะ คือพี่โก้จะไม่ให้คุณหมอเข้าใกล้ตัวเลยนะคะ เพราะว่ากลัวมากๆ ฝังใจมากๆเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ฝังใจของพี่โก้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เกี่ยวกับคุณหมอกับเข็มนะคะ เข็มฉีดยานี่ก็จะกลัวมากๆ แล้วพี่คำน้อยล่ะคะ
พี่คำน้อยไม่ได้ไปเพราะเขาไม่ได้อยู่โครงการของ
อ๋อ
สวนสัตว์ครับผม
ก็คือพี่คำน้อยอยู่ใน คงในอยู่อยู่ในอบจนะคะ แต่พี่โก้กับพี่ หนุ่มนะคะ อยู่ในโครงการสวนสัตว์นะคะ
ครับ
อ่านะคะคุณปูรุนมาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะพาไปหาคุณหมอกันนะคะ
ครับ
แล้วก็จะไปดูกันนะคะ
ฝากฝากช่องวันชัยด้วยนะครับผม เอฟ ซีทั้งหลายครับ
ค่ะชื่อว่าช่องอะไรนะคะ
ช่องวันชัยครับผม
เป็นช่อง
พลายวันชัยครับ
พายวันชัยนะคะ เป็น
น้องของพี่หนุ่มนี่แหละ
ใช่ค่ะ ก็
เป็นช้างของผมเองครับผม
ฝากไว้ให้ฝากไว้ในดวงใจของแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็เป็นช้างของ
ฝากช่องวันชัยด้วยเขาอยู่พัทยาเป็นช้างตกงานครับผม
ใช่ค่ะ ก็เอากลับมานี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับมันไม่มีสวนหญ้ากับเขา
อ๋อ ไม่มีสวนหญ้าแล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เลยไม่ได้เอากลับมาก็เลยอยู่นู่นนะคะ ก็ฝากให้ไปติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ เป็นน้องของพี่หนุ่มเองนะคะ แล้วก็เป็นช่องของลูกสาวคุณปู่เกตนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวก็ต่อไปนะคะ ก็จะหนูก็จะเปิดรับออเดอร์นะคะ ออเดอร์จาก เอฟ ซี นะคะ ก็คือทางช่องเราก็คือไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เนื่องจากไม่มีสัญญาณก็เลยจะเปิดรับเป็นออเดอร์แทนนะคะ
มันไม่มีสัญญาณ อยู่ทางพัทยาก็เนาะลูกสาวก็เปิดรับออเดอร์เหมือนกัน
อ๋อ ก็
เพราะช้างมีอยู่นั่นสี่ห้าเชือก
อ๋อค่ะ ทางก็สามารถไปอุดหนุนทางพัทยาได้นะคะ แล้วก็อุดหนุนของพี่หนุ่มสุรินทร์ก็ได้นะคะ บ้านของพี่หนุ่มสุรินทร์ก็ตอนนี้ก็เปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ
ครับผม
ออเดอร์ขายกล้วยนะคะ ตะกร้าละห้าสิบบาทนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถทักไปในไลน์ของคุณแม่ได้นะคะ
นั่นแหละมา
อ่ะ ตื่นอะไร พี่หนุ่มตื่นเสียงอะไรนะคะ
มันไม่อะไรเหรอ
อ่า ต่อไปก็จะพาไปดูพี่หนุ่มนะคะ
ไม่อยู่ฟังเนี่ย
ไปหาหมอกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่สนใจออเดอร์นะคะ สำหรับสนใจอาหารที่จะเลี้ยงช้างนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปทางคุณแม่ได้นะคะ ก็จะเอาเงินส่วนนั้นไปเป็นทุนในการศึกษานะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกสองเดือนก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ